ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่าย สุขุสุคน สุมูเชาสุขุสุคนนะพี่น้องเด้อ แพ้วพ้าวอยากกินบักทุเรียนอ่อนอัวเบิดมือเบิดเว้นบ่ได้หลับบ่ได้นอน ก็เลยบ่แล้วบ่แค้วบ่คาดได้ไปเอาบักทุเรียนมาให้เพิ่นกินพี่น้อง บักทุเรียน แม่อีโตแม่บักโตเกียวหรือแม่อีโตเกียวพวกนี้อยากกินบักทุเรียนพี่น้องสีธัญญาขึ้น สีขึ้นบักคักบักแน่อยากกินทุเรียนพยาบาลฟินแลนด์กันเลย ไปหาบักทุเรียนมานะครับผม อืม อันสีธัญญาขึ้นว่าอันคือจะกินบักทุเรียนเพิ่นเฮาซื้อมาแล้วก็บ่อยากพี่น้องเพราะเฮาซื้อมาแล้วก็บ่กินฮอดสองคำตัวให้เฮาซื้อมา โพดโพ สวัสดีแปดร้อยล้านท่านที่รับชมอยู่ตอนนี้เด้อพี่น้องเด้อรักเจ้าสองคนมากประสันอันเดี๋ยวสิลงคลิปตัวนี้กำลังลงคลิปตัวนี้กำลังถ่ายคลิปเดี๋ยวพี่น้อง บักทุเรียน พันอย่างอาตีพี่น้อง พันอาริกุกูสาวดาวยั่ว ยังเนี่ย ยังนั่น แม่น้องนาริตาจ้ะ <laughs> โอ้ยมาน้องนาริตาเถอะน้องอย่างกะดีเวลาพี่น้องแต่ว่าเอิญน้องบอกเอิญบอกโตเกียวไว้เอิญบอกโตเกียวมาก พยายามเอิญบอกโตเกียวพี่น้อง เพิ่นอยากกินบักทุเรียนกันยากพ่อบ้านใจกล้าคือเก่านะครับผม
คอมเมนต์โดนปิดบางคลิป เกิดจาก YouTube ตรวจสอบและกำลังแก้ไข จึงแจ้งแฟนคลับให้ทราบครับผมข่อยบ่ได้ปิดเด้อพี่น้องเด้อ YouTube มันปิดกำลังแก้ไขครับผม รอสักครู่นะครับ
อืม ยากพ่อบ้านใจกล้าคือเก่า กับคนรอนะพี่น้องเฮงไหนได้ อืม ทุเรียนมาลูกโตแท้มาสั่นที่ว่าไอ้ฟังสมัยตะกี้พี่น้องสมัยตะกี้สมัยตะกี้กับบ้านโตนะเป็นเด็กหน่อยอยู่เนาะ เป็นเด็กหน่อยอยู่อัน อยากกินมาทุเรียนนี่คันซื้อมาอัน คันซื้อมานี่เปียงนึงนี่ลี่กินสุดฤทธิ์สุดเดชอย่างงูเห็นน้ำ สมัยตะกี้กับบ่ท่านอัน น้องบ่ท่านหาเงินเปลี่ยนเป็นเด็กหน่อยอยู่เนาะ ลี่กินย่านผู้นั้นบ่ดีไม่เห็นน้ำย่านพี่น้องไม่เห็นน้ำก็ลี่กินอยู่เพื่อนผู้เดียวพี่น้องญาญาซื้อมาให้ญาญาซื้อมาอัดญาซื้อมาประมาณ สองงิ้มนี่ล่ะสองงิ้มอันใหญ่ๆพี่น้องเพิ่นก็กินอันนึงเพิ่นก็นั่งกินเพื่อนเพิ่นค่อยก็ไปกินหลังบ้านหมู่ข่อยมาข่อยก็ฟ้าวกิน กินย่านหมู่เห็นน่ะนะ ย่านหมู่เห็นน่ะนะ พี่น้องก็ไปกินลี่กินสิตายบัดนี้ฟ้าวกินบัดนี้จุกตายบัดนี้ อันอยู่หลังอยู่หลังบ้านดัง สิตายบัดนี้พี่น้องบักทุเรียนติดคว้าบัดนี้พี่น้อง ย่านหมู่มาเห็นบัดนี้ฟ้าวกินย่านเขาเขามาหลังบ้าน พอกินอยู่กำลังสิแกกินพี่น้องเริ่มกิน หมู่เอิ้นเบียกป้าไปแล่นเลนมาสั้น เออเออไปหนึ่งไปหนึ่งล้างถ้วยอยู่ว่าสั้นล้างถ้วยอยู่หลังเฮือนอยู่กิน กินบ่นี่มึงอยู่ไสนี่อย่ากูย่างเข้าไปหาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามามันหกว่าซั่น กินอยู่บัดนี้ เอิ้นหาเขาบัดนี้เขาเรียนมาบัดนี้เขาเอาน้ำมาให้บัดนี้เขาว่าโอ้ยมันจะมันบ่ตายนะท่านดอก อืมมารีกินผู้เดียวเกิดมันติดคว้าตายสิ้นชีพ อืม มาทุเรียนหมอนทองหมอนทอง หมอนทองพี่น้อง เขาเจ้าก็กรีดไม่แล้วล่ะมันบอก เขาเจ้าก็กรีดไม่แล้วล่ะแต่ว่ามันก็ต้องแกะคือเก่า เขาเจ้าก็กรีดไม่แน่ล่ะพี่น้องแต่ว่ามันก็ต้องแกะคือเก่าแม่นบอก แฮงเฮ็ดบ่เป็นอยู่ ปอกมาหลายเทื่อก็บ่เคยเก่งจักเทื่อดอกพี่น้อง เก่งแต่เว้า จ่าสนทนา เพิ่นจีกไม่เฮาแล้วมั้งเนี่ย เว้ย เออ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  บาปพ่อบ้านใจกล้าเราบอกทุเรียน ห้อนหลายกินบ่เพื่อนระวังร้อนในเด้อพี่น้องผู้ใดก็ได้ ระวังร้อนในนะจ๊ะ ป้านี่บอกไงเนอะพี่น้อง อยากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แม่ผู้ใหญ่ อยากกินบักทุเรียนอยากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์แบบนี้ เอ้ยปวดพวก อืม อุ้ย ทุเรียน พูดนะ เอ้ยสวรรค์ ผู้ใดเกิดมาเหรอเหม็นบักทุเรียนเนี่ย เสียศาสตร์อยู่เด้อมันหอม แล้วแต่คนมักไม่เอานะแล้วแต่คนมักหรอวะ แล้วแต่บุคคลชอบ อืม เฮ้ยไหนมันบอกมันจะมาหลุดออกพี่น้อง มันคือติดกันพี่น้อง อู้ขาดขาดขาด อันคือขี่อันคือขี่เบงบอกพี่น้องก่อนนี้เองเนาะมันจะเข้าไปของน้ำคือขี่เบงบอกพี่น้องก่อนนี้เองสิพี่น้องเนาะ อืม ใส่ไปก่อน ปาดหน่วยนึงได้บักหลายหนึ่ง หน่วยนี่ก็ได้หลายครับวะ มันติดเว้ย มันติด หน่วยมันติด เปียงเดียวได้นี่ เปียงเดียว สุกในได้หน่อยหรอพี่น้องมันเลยอ่านออกยาก เห็นบ่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่เรื่องอารามอางามตาพี่น้อง พี่ อยู่นี่ยิ้มหนึ่ง สมัยตะกี้สมัยฟังสมัยตะกี้เนาะแม่ข่อยเราเป็นวัยรุ่นเนาะระวังสีระวัง อัน <laughs> วัยรุ่นตามภาษาวัยรุ่นล่ะ อันแม่ข่อยตอนท้องข่อยนะ เรากินเอ็มร้อยใส่เหล้าขาวแล้วว่ะ <laughs> กินเอ็มร้อยใส่เหล้าขาวบัดที่เนียน บัดที่เนียน ไปดูดโอ่งมาสั่น ไปดูดโอ่งไอ้ข่อยออกนะพี่น้อง ข่อยบ่ออก อยู่ฮอดคู่มือนี่อยู่คิงนิ่งฮอดกับบ่ติง ข่อยฮอดกับบ่ติงพี่น้องแม่ข่อยนะ ไปดูดโอ่งไปกินยาท่านใจกับหลอกขาวว่าสั่น บ่ออกเสยจ้าของแท้เนาะ ของแท้บ่ออกเลย <laughs> ไปดูดโอ่งแดงแม่ข่อยไปดูดโอ่งแดงตอนท้องข่อยนะกินยาท่านใจก็หลอกขาวไปดูดโอ่งแดง อืมไปดูดโอ่งแดง อืม อืมสวรรค์ ดูดโอ่งแดงก็ไปจ้าจ้า คนมันอยากมาเกิดเนาะ บ่มีกระทบกระทั่งอีหยัง เออ แม่เขาบอกให้ฟัง ตอนท้องข่อยนี่กินบักทุเรียนสองหน่วย นั่งกินสองหน่วยคักๆอันข่อยหัวนี่พี่น้องอันข่อยหัวนี่คือว่ากินยาหั่นใจนะ <laughs> ไปดูดโอ่งแดงบ่ออกเนาะ คนมันอยากเกิดเนาะที่วางไดเนาะพี่น้อง คนมันอยากเกิดที่วางได ซิมก่อน เสีย บักทุเรียนมาแล้วจ้า เซิร์นสันแมซี่ กินในสมใจอยาก กินฟินฟินซิกินฟินฟิน เป็นไงรสชาติ
พอดี อร่อย เป็นตะหอนได้อยู่
กินเลยไปตากแดดแบบนี้ แซ่บบ่
ครับ ก็กินร้ายบ่อยหรอก
กินไหมอาตี้
เดี๋ยวกินของว่าง
แต่ว่ากินน้ำโคกกับอันนี้บ่ค่อยดีปานใดนะ
โอ้ย ที่กินเขา
เพลงใด
พอดี
ตายเด้อ
พอดีหอนใน
ตายเด้อ
ตายเด้อเตยลังสิมันเอ้ย
ผมไปกินเราดอก กินโคกซื้อ
เอาว่าสิเรียนอยู่ไหมเอา <laughs>
หน่วยหนึ่งก็ได้หลายเยอะเนาะ
หกร้อยสิบบาทใดๆด้วยนี่
อืม
เต็มถาดเลยอะ
อืม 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 หอม หวาน เคยกินหมูย่างพี่น้องซื้อมาละแข็งแข็งคือความพี่หลอกนะพี่น้อง เป็นแข็งกับฮัก
ชื่อกรุงเทพเลยวะ
นั่นความพี่หลอก อืม เมื่อกี้มันนาตี
เดี๋ยว
เฮร่าสองนาทีเพื่อนแฟนกินเบิร์ดได้เนี่ย
เอามาตอนหนึ่งก็ได้
เลือกเอง
ซุปพอดีเลย
ตอนหนึ่งมันจะมาใหญ่
อืม
กินไหม
กรอบนอกนุ่มใน กรอบนอกเกือบเละใน
ก็ใส่เหรียญเนี่ยเป็นพอดี ใส่เหรียญ กรอบ
จ้ะ บาเนี่ยคันคัน คันกินบ่เบิดแล้วสิเอาใส่อันกระปุกไว้แกะออกนะเอาในมันออก เอาไปที่ไหนกินกัน
ว่าอยากกินทุเรียน
ทุเรียน แม่นแช่เย็นเลย แล้วก็เอาช้อนตักตัก
เคยเห็นหรอเปล่า
เคยกินใช่ไหม เคยมีคนเอามาให้กิน
ต้นดำเหมือนบ้านเลย
ไม่ใช่อะ
ลิ้นนี่แหละ
ถ้าดูแล้วกันเลย
ต้นที่แบบนี้นะ
ก็สิมาอยากถาม เดือนดนแล้ว เลยจำไม่ได้
เดี๋ยวจะมาแก้แค้นอยู่ฝันเมื่อคืนนี่ฝันบอดีบันได
อื
คลิปหน้าคลิปหน้า
ม ฝันละศูนย์ในเฮาพี่น้อง ฝันละมาศูนย์ในเฮางง
มันมีมันมีมันมีแบบกินตูตู จากเต่า
มันมีเงียนง่ำบ่
ตอนนี้ตู้ที่สุดคือกินแบบทุเรียน
มันเป็นตดบ่
เฮ้ยตัว
ฉันกินทุเรียนพวกเธอเตรียมตัวไว้เลยนะวันนี้ <laughs> เอา
ยังอยู่เทียงแนว
เตรียมตัวไว้ในตอนนี้ อร่อยมาก ป้ากินสองไม้จุกบ่เนี่ยพี่น้อง ว่าจะกินน้ำโค้กก็คือบดซีแต่ละพี่น้อง เวลาถ่ายอีกประมาณสามชั่วโมงจะกินได้
บ่ไหวแล้ว
คอเลสเตอรอลมันสูงมาก
อะไรนะ
คอเลสเตอรอล
มันตลอด
คอเลสเตอรอล
แคลอรี่
อืม
หนึ่งเม็ดนี่ประมาณมีประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบแคลอรี่นะ
มึงไหวผู้ผู้ผู้คนมันหนัก
มึงใครบอกมึง
กูอ่านเมื่อกี้นี่กูเลยกิน
เหรอ
เม็ดเดียว
อืม สรุปได้ซื้อหมาใส่ไปเรียนอยู่นะ
อีหลีเนี่ย
โอเคเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวตอนบ่ายเจอกันอีกพี่น้องอันนี้คลิปเซิร์ฟๆซื้อพี่น้อง แม่บักโตเกียวกินทุเรียน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามคลิปลงวันละสามคลิปเขาเฮงจมอยู่ว่าอันลงเบิดมือเบิดเว้นงานสิเอาก็อยากลงเนาะอืม แบตเต็มก็ลงตลอดเวลาอยู่แล้วพี่น้องอืม อืม เจอกันครับผม